สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม Airwavy Official วันนี้ครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำความสะอาดโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลย โทรศัพท์มือถือของผมนะครับจะมี 2 เครื่องนะคือเครื่องนึงเป็นพื้นหลังกระจก อีกเครื่องนึงเป็นพื้นหลังอลูมิเนียมหรือว่าเป็นโลหะต่างๆ โอเค นี่ครับ นี่คือเป็นพื้นหลังกระจกนะครับ ก็คือ ใครบางคนอาจจะใช้โทรศัพท์รุ่นใหม่หรือว่ารุ่นแบบรุ่นผมเลย iPhone 4 หรือว่ารุ่นใหม่อย่างเงี้ยนะก็พื้นหลังอาจจะเป็นกระจกนะครับ เพราะว่าชาร์จไร้สายนะฮะ ก็จะเป็น iPhone 4 นะตัวอย่างนะฮะ ต่อไปครับเครื่องที่2นะครับก็จะเป็น iPhone SE นะฮะ iPhone SE นะครับก็หรือว่า iPhone หลาย ๆ รุ่นก็อาจจะเป็นพื้นหลังอาจจะเป็นอลูมิเนียมนะฮะหรือว่าเป็นโลหะชนิดต่างๆนะฮะก็เดี๋ยวผมก็จะมาทดสอบกันเลยโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดทุกอย่างหน้าจอดีไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยโอเคไปดูกันเลย สิ่งแรกที่คุณต้องเตรียมนะครับท่านผู้ชมก็ขาดอะไรไปไม่ได้คือผ้าครับ ผ้าต้องเป็นผ้าแบบ ขุยน้อยที่สุดนะครับ ใกล้เคียงไมโครไฟเบอร์อะไรประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นผ้าอ้อมนะฮะผ้าอ้อมเด็ก แต่ว่าประยุกต์มาใช้เป็นการเช็ดโทรศัพท์นั่นเอง อย่างที่2ครับผ้าไมโครไฟเบอร์ครับ อันนี้ก็จะดำๆหน่อยขออภัยด้วยนะฮะ ก็เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์สำหรับเช็ดรอยนิ้วมือลบอะไรต่างๆนะฮะ ก็แนะนำให้ขาวๆนะ อันนี้ก็ <laughs> ต่อไปครับ อันที่3ครับเป็น cotton bud ครับcotton bud ก็จะมีสำลีห่อหุ้มอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เอาไว้เช็ดซอกมุมต่างๆ ที่เข้าไปถึง เช่นรูหูไม่ใช่ดิแจ็ค 3.5 มิลหรือว่าเป็นลำโพง หรือว่าพอร์ตชาร์จอะไรต่างๆ สุดท้ายครับที่ขาดไปไม่ได้เลยคือแอลกอฮอล์ 70% นะฮะ ก็นี่ครับ เป็นแอลกอฮอล์นะฮะ ก็สามารถมาดูคลิปนี้ได้เลยครับโอเค อย่างแรกที่คุณต้องเตรียมมาไม่ใช่ดิอย่างแรกที่คุณต้องทำนะครับท่านผู้ชมหยิบผ้าเจ้าตัวผ้านี้มาก่อน นะฮะ ก็เป็นผ้าแบบ ผ้าอ้อมเด็กนะฮะ แล้วก็เอาแอลกอฮอล์มานะฮะ โอเค ใครมีวิธีอื่นที่สำหรับให้ผ้าเปียกแอลกอฮอล์ก็แนะนำกันได้ โอเคปุ๊บ นะฮะ ก็ให้ผ้ามันชุ่มแอลกอฮอล์อะไรประมาณนั้นนะฮะ จากนั้นนะครับท่านผู้ชมก็อันนี้ก็คือชุ่มแอลกอฮอล์เรียบร้อย พื้นหลังที่เป็นกระจกนะครับท่านผู้ชมก็ สามารถเช็ดได้เลยนะฮะ โอเค เช็ดให้แบบดูสะอาดสะอ้านนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เช็ดรอบๆด้านเลย เอาง่ายๆเช็ดรอบตัวเครื่องนะครับ ไอ้รูเล็กๆก็อย่าเพิ่งไปยัดใส่ใจอะไรมันมากนะฮะ ก็เช็ด เช็ดไปเรื่อยๆนะฮะส่วนหน้าจอนะครับท่านผู้ชมก็แอลกอฮอล์ก็ใช้เป็นบางครั้งนะครับเวลาเช็ดหน้าจอแต่ไม่แนะนำให้ใช้บ่อยๆครั้งนะครับเพราะว่าเจ้าตัวหน้าจอนะครับรุ่นใหม่โทรศัพท์รุ่นใหม่อาจจะมีสารเคลือบรอยขีดข่วนนะก็อาจจะทำให้สารเสื่อมสภาพหรือว่ากัดกร่อนหรือว่าถูกร่อนอะไรไปได้นะฮะก็จะไม่มีประสิทธิภาพในการรอยขีดข่วนนะก็ไม่แนะนำให้ใช้บ่อยครั้งใช้ สัปดาห์ละครั้งหรือว่าปีละครั้งก็ยังดี นะครับก็เช็ดไปเลย นะฮะก็อันนี้โทรศัพท์รุ่นเก่าแล้วก็ไม่ได้แคร์ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะฮะก็เช็ดให้รอบๆด้านให้รอบเครื่องนะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม โอเคก็เราก็ได้เช็ดโทรศัพท์พื้นผิวกระจกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ต่อไปครับโทรศัพท์เครื่องที่2ครับเป็น iPhone SE นะฮะก็เช่นเดียวกันครับก็คือ จุ่มแอลกอฮอล์ไม่ก็ไปให้แอลกอฮอล์สัมผัสกับผ้าให้ได้แล้วก็นำผ้านะครับก็ไปเช็ดกับพื้นหลัง iPhone เช่นเดียวกันนะ โอเคอันนี้เป็นพื้นหลังอลูมิเนียม ก็เช็ดรอบๆด้านเหมือนกันนะฮะ ก็เช็ดไปเช็ดไป โอเคส่วนด้านหน้าก็เช่นเดียวกันครับก็คือห้ามไม่ได้ห้ามหรอกไม่ควรเอาแอลกอฮอล์มาเช็ดบ่อยครั้งเพราะว่าเดี๋ยวสารการรอยขีดข่วนมันจะหายไปนะฮะหรือว่ามันจะถูกกัดกร่อนหรือว่ามันจะถูกสลายไปอะไรประมาณนั้นนะฮะก็เช็ดก็วันละครั้งอะไรประมาณนั้นนะฮะนี่ เรามีนี่แล้วนะฮะโอเค ก็พอใช้ได้อยู่ จากนั้นครับท่านผู้ชมก็ปล่อยทิ้งไว้นะฮะ จากนั้นท่านผู้ชมก็เอาผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับมาเช็ดเลยเพื่อ ทำความสะอาดแล้วก็กันรอยนิ้วไม่ใช่ดิทำความสะอาดรอยนิ้วมือต่างๆนะครับให้มันหายไปผ้าไมโครไฟเบอร์ไม่ทำอะไรอันตรายใดๆกับเจ้าตัวหน้าจอด้วยนะฮะแถมยังเป็นผ้าที่อ่อนนุ่มอะไรประมาณนั้นนะครับผ้าไมโครไฟเบอร์คืออะไรผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับก็จะเป็นผ้าอันเดียวกับผ้านี่เลยนะครับเขาเรียกอะไรผ้าที่อยู่ในแว่นนะ นะซื้อแว่นมาก็ต้องแถมกล่องถูกปะก็จะมีผ้าให้เช็ดแว่นอะไรประมาณนั้นแหละ โอเค ก็ทำความสะอาด จุดที่เป็นกระจกนะฮะเราก็ได้โทรศัพท์ที่ ดูมั่นใจปลอดภัยจากไม่ใช่ดิ มั่นใจอ่ะดูปลอดภัยแล้วนะฮะก็ไม่มีรอยเลยเห็นไหม โอ้ว้าวสะอาดแจ๋วนะฮะโอเค ส่วนโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับก็ยังมีรอยนิดหน่อยนะครับเราก็ต้องเช็ดซ้ำนะฮะ อันนี้เป็นพื้นผิวกระจกนะครับท่านผู้ชมข้างหลังเป็นพื้นผิวกระจกนั่นเองนะโทรศัพท์ใหม่โทรศัพท์เครื่องใหม่หลายๆรุ่นอาจจะเป็นพื้นหลังผิวกระจกแล้วเพราะอาจจะชาร์จไร้สายอะไรประมาณนั้นนะ ก็เช็ดไปเลย ยึบนี่ว้าวสะอาดกริ้งแล้วนะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม อ๋อแล้ว cotton bud เอามาทำอะไรหรออ๋อมาเช็ดซอกมุมซอกหรือซอกเช่นพวกเนี้ยซอก เนี่ย นะครับก็คือแจ็ค 3.5 มิลนะฮะแล้วก็ลำโพงต่างๆแล้วก็พอร์ตชาร์จนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวเราทำความสะอาดกันเลยด้วยการนำแอลกอฮอล์มาเช่นเดียวกันครับ โอเคแล้วก็เอานี่นะครับ cotton bud นะครับในการจุ่มเข้าไปนะฮะจุ่มเข้าไป จิบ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 โอเคจิบ ยิบยิบยิบให้พื้น cotton bud มันโดน แอลกอฮอล์นะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะฮะ กล้องเบลอขออภัยด้วย โอเคยิบโอเคหลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมก็รอให้มันแห้งสักพักหรือไม่ต้องแห้งมากหรอกนะแล้วก็เช็ดซอกๆมุมๆเลยเช็ดลำโพงนะพี่น้องลำโพงก็เช็ดได้เลยพอชาร์จด้วยนะฮะแต่ว่าไม่แนะนำให้ชาร์จเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพังนะฮะ หูฟังก็เช็ดไป ประมาณนี้ซอกๆมุมๆนะฮะอันนี้ก็ได้นะครับตัวปิดเสียงเปิดเสียงของ iPhone นะฮะก็จะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคก็ได้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ โอเคส่วนiPhone 4 ก็เช่นเดียวกันครับก็ลำโพงอะไรพวกนี้มีขี้คืออะไรอยู่ก็สามารถเช็ดได้นะฮะ โอเคนะครับก็ ผมแนะนำให้เช็ดเจ้าตัวลำโพงที่เป็นลำโพงคุยด้วยลำโพงคุยโทรศัพท์ด้วยนะฮะแถวๆนี้นะครับโทรศัพท์ก็จะมีนะฮะมีทุกรุ่นแหละนะไอ้ลำโพงคุยโทรศัพท์เนี่ย ยุบนี่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสะอาดแล้วนะครับก็โทรศัพท์เราก็ได้สะอาดกริ้งกริ้งเรียบร้อยแล้วนะฮะท่านผู้ชมนี่ว้าว ว้าวสวยงามมาก ก็สำหรับคลิปนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดทุกอย่างหน้าจออยู่ดีไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะฮะมีติอะไรหรือว่าต้องเปลี่ยนแปลงหรือว่าทำความสะอาดผิดหรือว่าผิดวิธียังไงก็ขออภัยด้วยนะฮะโอเคใครมีความรู้อะไรเกี่ยวกับ พวกสารกันรอยสารพวกนี้หรือว่าวิธีการทำความสะอาดก็แนะนำกันด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ